Project ภารกิจพิชิตเธอ ชื่อยาวมากครับแบรี่
ครับผม
คิดเองป่ะครับ
ก็คิดกันกับพี่แชมป์นะครับผมพี่แชมป์ก็เป็นเหมือนกับคนที่เป็นคนเขียนบทด้วย
อ่า
แล้วก็แบบว่าคอยเป็นที่ปรึกษาให้ผมตลอด
ถ้าไม่มีพี่แชมป์ก็จะไม่มีหนังเรื่องนี้
ครับใช่ทั้งสามเรื่องเลย
ทั้งสามเรื่องด้วยเดี๋ยวพี่แชมป์ไว้สุดท้ายเลยปิดท้ายให้เขาเพราะพี่แชมป์เนี่ยรู้กระบวนการผลิตทั้งสามเรื่อง
ครับ ครับ ครับ
อ่ะเริ่มกันที่ Mister Peter Project
ก็สำหรับเรื่อง Mister Peter's Project นะครับผมก็มีนางเอกของเราก็คือน้องไม้เนี่ยแหละครับนะฮะขอเสียงตบมือให้น้องไม้ด้วยครับ
ครับผม พระเอก
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ในเรื่องนะครับอ๋อ
พระเอกอะครับ พระเอก
ครับ
ผมได้ข่าวว่าพระเอกนี่เป็นนักแสดงใหม่ที่ช่องกำลังจะติดต่อเข้าไปเล่นละคร
ใช่ครับผมก็เลยรีบปั้นเลยครับ
นี่เรา รีบปั้น
ปั้นเก็บไว้เป็นของตัวเองครับผมใช่ครับ
อ๋อนี่จะทำเป็นคู่แข่งพี่เอสุภชัย
ใช่ครับผม เฮ้ย
เนี่ยพระเอกใครครับพระเอกใคร
ก็ก็ผมผมก็เล่นเล่นเองครับเรื่องนี้ครับผม
อ๋อไม่เปลืองใครเลยกำกับเองเล่นเอง
ไม่เปลืองครับประหยัดครับประหยัดนะครับผมอ่ะมาถึงไหนแล้วนะ
คือ
ก็คือ มิสเตอร์ Peter's Project เนี่ยก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับใครทุกคนคงทราบเรื่องของเกษตรพันธสัญญาใช่ไหมครับ
เรื่อง ราวเรื่องราว
รู้จักไหมครับคำคำนี้
โอ้เงียบเลย
เกษตรพันธสัญญาเนี่ยก็เป็นกระบวนการทางการเกษตรที่จะมีนายทุนนะครับผมเอ่อเรียกว่าใช้ในการวิธีการชักจูงหรือว่าจูงใจให้กับชาวเกษตรกรเนี่ยเข้ามาเป็นเหมือนกับผู้ร่วมสหกรณ์
ครับ อ่า ครับผม ครับ
นะครับผมแล้วก็มีการแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์เข้าไป
อืม
แต่เมล็ดพันธุ์นั้นๆเนี่ยถือว่าเป็นการตัดต่อพันธุกรรมหรือ จี เอ็ม โอที่สามารถปลูกได้แค่ในระยะเวลานั้นๆเท่านั้น
ครับ โอ้นี่เป็นการ
ไม่สามารถที่จะไปเพาะพันธุ์เองได้นั่นก็เป็นห่วงโซ่ที่เกิดเขาเรียกว่าเกิดเป็นห่วงโซ่ที่ทำให้เกษตรกรเนี่ยต้องไปเอาเมล็ดพันธุ์กับสหกรณ์เนี่ยอยู่เรื่อยๆไป
อืมนี่
เห็นไหมคะพี่โบ๊ท
นี่คือการหา
เพราะ
reference มาอย่างดี
พี่โบ๊ทคะนี่คือผู้กำกับของหนูเขาไม่ได้แบบว่าไก่กานะ
ครับก็
เขาหาข้อมูลเขา research ข้อมูลมาอย่างแบบแน่นนะ
อ๋อ
นะฮะ
ไม่เขาเรียน อี เอ็น วี แล้วเขาก็ และ แล้วเขาก็
ฮะผมเคยเรียน
เรียน
อี เอ็น วี นะครับ
อ่าเขานี่ให้รู้ว่าเขาเข้าเรียน อี เอ็น วี นะครับ
ครับ
น่า
อ่าเฮ้
และเขาก็เรียนคาบนั้นอาจารย์พูดถึงเรื่องการตัดต่อพันธุกรรมอะไรอย่างนี้พอดี
เฮ้ อาจารย์ลาวันครับไม่รู้วันนี้ลามาหรือเปล่านะฮะ